แสดงความยินดีกับพี่ท่านนี้นะครับ นี่คือลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาที่อธิษฐานจิตต่อรูปภาพว่าขอให้มีโชค ทุกคนดูนะว่าเขาถูกกี่ใบ เลขท้าย 3 ตัว ทุกคนครับ คือผมเคยเล่าเรื่องราวของอาจารย์ไพศาลนิมิตพิศวงว่า ถ้าใครได้กราบได้บูชาได้สักการะพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ไปถวายปัจจัย ได้ไปถวายผ้าไตรจีวร ได้ไปถวายข้าวหลวงปู่รับ หลังจากนั้นถ้าหลวงปู่ได้ฉันข้าวที่เราได้ถวาย ทุกคนครับนี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ และถ้าใครทำกับพระอรหันต์แบบนี้ได้ อาจารย์ไพศาลนิมิตพิศวงว่าให้กรวดน้ำลงดิน ให้พระแม่ธรณีรับทราบว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ส่งผลบุญแผ่ผลบุญไปถึงใคร หลังจากนั้นให้อธิษฐานขอว่าเราอยากได้อะไร สิ่งที่เราอธิษฐาน สิ่งที่เราขอ มันจะสำเร็จผลทันที พระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในยุคปัจจุบันหาได้ยากมาก ถ้ามีโอกาสแวะไปกราบไหว้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ